สวัสดี เอฟ ซี นะครับ คลิปนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาทำไฟห้องนะครับ ก็จะมาติดดาวไลท์นะครับหนึ่งดวงนะครับอันนี้จะเป็นดาวไลท์นะครับเนี่ย ขนาดก็ผมก็ยังไม่ได้ว่านะว่าขนาดเท่าไหร่อ่ะ แต่พอดีมีคนไปทำเพจนะครับไปเจาะไว้ให้ผมแล้วผมก็ได้นำมาทำมาทำการติดให้นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตานะครับเนี่ยหน้าตาจะมีเขี้ยวอยู่สองเขี้ยวไปเสียบกับขาอีกต่างหากนะครับ ดาวไลท์ชุดนี้ฮะซื้อมามันไม่ได้แถมหลอดมาให้นะเราต้องซื้อหลอดแยกต่างหากนะครับ ทั้งดาวไลท์ทั้งหลอดไฟต้องซื้อแยกนะครับ แล้วนี่จะเป็นตัวเสียบขาเมื่อกี้ตัวเสียบขาหลอดไฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาขาตัวเนี้ยไปจ้ำไฟรอเลยนะครับที่บนฝ้านะครับสองเส้นเนี่ย จ้ำลายนิวตันรอไว้เลยเพื่อเราจะเอาหลอดไฟเสียบนะครับ
นะหลอดไหม เอาหลอดเชียว
ผมได้ทำการตีเกลียวนะครับ สายไฟเป็นเกลียวเลยแล้วเหลืออีกนิดเดียวนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปจ้ำกับขาสีขาวนะครับขาเสียบหลอดไฟนะครับ สามารถต่อสายไฟแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยสายอ่อนกับสายแข็งพันรวมกันแล้วก็บีบให้แน่นนะครับ ถ้าหากว่าใครมีลูกเต๋าแล้วก็ใช้ลูกเต๋าดีกว่านะครับลูกเต๋ามันจะแน่นกว่า เมื่อผ่านเทปสายไฟให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเรามาดูนะครับตรงขาตรงนี้ มันจะมีรูสี่เหลี่ยมอยู่นะครับเห็นไหมจะเป็นรูสี่เหลี่ยมใกล้ๆกันสองอัน รูสี่เหลี่ยมอันนี้เอาไว้เสียบกับหลอดไฟนะครับเนี่ย ตอนนี้เราก็มาดูนะครับหลอดไฟนะครับเนี่ย หลอดไฟจะมีอยู่สองขาเมื่อกี้เห็นไหมสองขาตัวนี้ก็จะเอาไปแทงกับขาสีขาวที่เราจำไว้รอนะครับ ใช้นะครับหลอดไฟนะครับที่ประกอบกับดาวไลท์แล้วครับ เราเอามือนะครับดันหน้าหลอดไว้นะครับแล้วก็ ดันขั้วนะครับมาเสียบได้เลยนะครับเพื่อให้มันอยู่ดีนะครับเห็นไหมจากนั้นผมจะง้างปีกนะครับปีกอีกข้างหนึ่งครับขึ้นไปก่อน มันจะมีสองปีกนะครับง้างปีกอันที่หนึ่งขึ้นไปก่อนอีกข้างหนึ่งอ่ะ แล้วก็เสียบเข้าไปให้แน่นจากนั้นก็ง้างปีกอันที่สองนะครับขึ้นไปข้างบน ง้างปีกซ้ายขวาขึ้นไปเลยจากนั้นก็ยัดลงรูฝ้าได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีประกอบหลอดนะครับกับชุดโคมครับเนี่ย โคมกับหลอด มันไม่ได้มาด้วยกันนะต้องซื้อแยกเห็นไหม เราต้องเอาคลิปอะแกะออกมาเอาโคมหลอดไฟใส่ก่อนครับ เอาหลอดไฟใส่ก่อนแล้วก็เอาคลิปใส่แบบนี้เห็นไหม ถ้าเราจะเอาหลอดไฟออกเราต้องเอาคลิปออกก่อนนะครับบีบ อ่าบีบคลิปที่มันมีสองขาเนี่ย เดี๋ยวผมจะสมมติให้ดูนะครับว่าโคมดาวไลท์เนี้ยถ้ามันอยู่บนฝ้า มันจะอยู่ใน ลักษณะแบบใดนะครับเนี่ย เนี่ยมันจะมีอยู่สองปีกนะครับปีกตัวนี้เอาไว้กับไปค้ำกับบูฝ้านะครับ ตอนใส่ให้เราง้างเลย ง้างสองปีกเนี่ยขึ้นไป ง้างหนึ่งปีกก่อนขึ้นไปนะครับ จากนั้นให้ง้างปีกที่สองนะครับ เข้าไปใส่ในรูฝ้านะครับ มันก็จะอยู่ดีบนฝ้าแน่นทนนะครับ อันนี้สมมติว่ามือผมเนี่ยมีรูใช่ไหมเป็นรูฝ้าใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยววิธีใส่มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้สมมติว่ามือผมเนี่ยผมทำเป็นรูฝ้าไว้ก่อน ผมต้องการเอาใส่ แต่ถ้าผมง้างใส่เสร็จแล้ว มันจะอยู่ในลักษณะนี้ เห็นไหม ผมยัดลงไปในฝ้าแล้วปีกมันจะกางอยู่บนฝ้านะครับเนี่ย เห็นไหม สมมติว่าผมเป็นฝ้านะครับเนี่ย เวลาผมใส่ไปแล้วปีกมันจะกางอยู่บนฝ้ายังไงมันก็ไม่หลุดเห็นไหมอ่า อันนี้ผมถือว่าเป็นหลังฝ้านะครับ หลังฝ้าก็ ปีกก็จะกางอ้าไว้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเจาะรูให้พอดีนะครับ
ก็เป็นเทคนิควิชาเล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถนำไปใช้กันนะครับเนี่ย เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ